คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
งานที่สมัครไว้จะได้ภายในหนึ่งเดือนไหมคะ ไม่ค่อยอยากให้ใช้คำถามแบบนี้เลยอะไม่อยากให้แบบมาถามก่อนคุณอุ้ยอยากได้หรือเปล่า อยากได้ไหม อยากได้คำถามอยากได้นี้ไหมอยากได้งานนี้ไหม แต่นะเปิดไพ่ให้ แต่ถ้าเป็นณัฏฐ์นะ แต่ถ้าเป็นณัฏฐ์นะเราจะตั้งคำถามว่าทำอย่างไรให้เราได้งานภายในหนึ่งเดือน คำถามเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนนะ ใครไปดูดวงนะ ใครไปดูดวงนะ เปลี่ยนคำถามใหม่นะจ๊ะแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนบอกเลย การตั้งคำถามจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยน ไม่ได้อยู่ที่หมอดูอะมันอยู่ที่เราตั้งคำถาม ทำอย่างไรอ่านับเปลี่ยนเป็นนี้ให้กว่า ทำอย่างไรที่เราจะได้งานภายในเดือนนี้ ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆแต่เราเชื่อว่าได้นะ เราเชื่อว่าได้เพราะอะไรเพราะว่าไพ่ใบนี้ค่ะเขาบอกถึง สิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราต้องการอ่ะจริงๆอ่ะคุณคุณ อ๋อ <laughs> สระอุยอยักษ์ไม่โชว์คุณอุ้ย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 คุณอุ้ยโอเค คุณอุ้ยเป็นคนที่ มีคุณธรรมในใจ <laughs> ใช่ไหมคุณอุ้ยเป็นคนที่เวลาที่เราทำอะไรเราจะมุ่งมั่นตั้งใจฉะนั้นน่ะตรงเนี้ยพลังดีๆตรงเนี้ยแหละที่มันจะส่งผลทำให้เราอะได้สิ่งดีๆแบบเนี้ยกลับมา ขอให้คุณอุ้ยได้งานค่ะคุณอุ้ยอ่ะขอเดี๋ยวดูนาฬิกาให้อีกรอบนึงเพื่อความชัวร์ สิบเอ็ดสิบสองสิบเอ็ดสิบสอง สิบเอ็ดสิบสอง โอเคนะใช้ศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งนะคือดูนาฬิกาแล้วก็ตอบ คุณอุ้ยได้งานค่ะ แต่ว่านะอยากจะบอกอย่างนี้นิดนึงว่างานที่คุณอุ้ยได้เนี่ยมันจะ ให้ไปทำอีกเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมอยากให้ทำเพิ่มนิดนึงได้ไหม อยากให้ทำเพิ่มนิดนึง นะคะ เอ่อในระหว่างที่เรารองานเนี้ย ทำบุญซะหน่อย อยากให้ทำบุญอีกนิดนึงเพื่อเป็นการเสริมกำลังใจเราหนึ่งเสริมกำลังใจเราสอง พลังที่เราทำอ่ะพลังที่เราทำออกไปความดีต่างๆที่เราทำออกไปอะค่ะ มันเป็นอานิสงส์ที่จะทำให้สิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยมีความสำเร็จคล่องตัวมากขึ้นถวายสังฆทานนะคะแล้วก็ให้มีพระอยู่ที่สังฆทานด้วยนะ ไม่สำคัญสังฆทานเวียนก็ได้ใครบอกว่าสังฆทานเวียนไม่ดีบอกเลยไม่จริง นะครูบาอาจารย์สอนมาค่ะว่าสังฆทานเวียนก็เหมือนกันแต่ว่าเลือกวัดหน่อยแค่นั้นเองขอให้เป็นสังฆทานที่มีพระพุทธรูปด้วยขนาดแบบขนาดพระพุทธขนาดพระพุทธรูปแบบคือจริงๆอ่ะมันก็ต้องแบบประมาณแต่ว่าถ้าเกิดแค่นี้ก็ได้ประมาณทำมือแค่นี้แล้วกัน ขอให้มีพระพุทธรูปด้วยค่ะ ถวายอุทิศบุญ ให้พรหมเทวดาที่ดูแลรักษาตัวเรา แล้วก็ให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้ท่านช่วยเปิดที่เปิดทาง เปิด เอ่อ สิ่งต่างๆ สิ่งดีให้กับลูกนะ ให้ท่านมีกำลัง แล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทาง เอ่อ ให้อุทิศบุญให้กับ โอ้ เมื่อกี้บอกเจ้าที่เจ้าทางไปด้วยอ่ะ อุทิศบุญให้เจ้าที่ด้วยจ้ะ พูดไปแล้วเมื่อกี้ อุทิศบุญให้เจ้าที่ด้วย อันนี้สำคัญ อยากได้อะไรขอเจ้าที่ โอ้ อันนี้ท่านบอกมานะ อ่ะ อุทิศบุญให้เจ้าที่ด้วย อ่ะ อันเนี้ยรู้สึกว่าท่านอาจจะช่วยเป็นกำลังให้นะ ก็ถวายสังฆทานภายในเดือนนี้นะ ภายในเดือนนี้นะจ๊ะ ไป อันนี้จะเป็นช่วยได้ค่ะ รับรอง
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ